เฮามากับคนที่ฮู้จริง มากับคนที่ฮู้มุม มากับคนที่ฮู้จังหวะเวลา จังหวะแสงที่เหมาะ แล้วคุณก็ นักท่องเที่ยวทุกท่านก็จะได้ภาพสวยๆกลับบ้านแน่นอนครับ มื้อนี้ผมมากับ ผ้าฝ้ายลายมัดหมี่ของดีอำเภอโพไซ อยากให้พี่น้อง ได้เห็นนะครับว่าผ้าลายมัดหมี่ของดีอำเภอโพไซใส่ไปไสก็ได้ครับ ใส่มาท่องเที่ยว ก็ดูเก๋นะครับ ฝีมือคุณแม่สิงห์ทอง คุณภาพที่กลุ่มทอผ้าบ้านกะลึง พี่น้องอยากจะได้เป็นของฝากนะครับในตรงนี้ ติดต่อที่ผมบ่าวเสียงต่อมาที่สวนฮักแพง จุดจำหน่าย สินค้าชุมชน จุดจำหน่ายของฝากชุมชนนะครับตรงมาหมองนี้ พร้อมกับมาท่องเที่ยว ภูด่านทองงามๆครับ
โพไซเดินถนนคนเดินโพไซทะเลหมอกน่าไปอยู่ที่ภูด่านทองวิวธรรมชาติมีหลายมุมมองของฝากพี่น้องมาชมที่สวนฮักแพงพ่อปู่สาวังแม่เกศแก้วนาคีล้วนเป็นของดีที่ธรรมชาติจัดให้ต้นจามจุรียักษ์ปากบ้องนั่นไงล่องเรือสุขใจสามพันโบกพาชัน ชมลานหินสีหาดหินร้อยไร่ครั้งหนึ่งต้องไปตรงกุ้งตักปลา วิถีริมโค้งสืบทอดนานมาล้วนมีคุณค่าภาพเขียนสีหลายพันปี
อำเภอโพไซ มีหนึ่งเทศบาลกับอีกหกตำบล คือ ตำบลโพไซ ตำบลม่วงใหญ่ ตำบลสารภี ตำบลสองคอน ตำบลเหล่างาม ตำบลสำโรง และเทศบาลตำบลโพไซมีแต่แนวงามๆมีแต่แนวดีๆ ครบรอบ สามสิบเจ็ด ปี ท่านภัทรนันท์บุญมานะพอเมืองเพิ่นผ้ามวล เอ้ามวนพี่น้องมวน
มวนเด โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ละนอ มามวนแท่นอมามวนแท่นอมามวนแท่นอโพดใส่บ้าน เฮา